ถือเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ประจำเวที SAG Awards ประจำปีนี้นะคะ เมื่อรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ตกเป็นของพระเอกหนุ่ม Timothee Chalamet ค่ะ ในการสวมบทบาทเป็นนักร้องนักแต่งเพลงระดับตำนานบ๊อบดีเลนในภาพยนตร์เรื่อง A Complete Unknown โดยเอาชนะนักแสดงมากฝีมือเอเดรียนโบดี้ค่ะ จากภาพยนตร์เรื่อง The Brutalist นะคะ ที่เพิ่งชนะในเวทีลูกโลกทองคำมาหมาดๆซึ่งหลังสิ้นเสียงประกาศชื่อ ชาลาเม่มีสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัดค่ะ แต่ว่าเขาก็ขึ้นเวทีไปรับรางวัลด้วยความมั่นใจ และกล่าวว่าเขาได้ทุ่มเทเวลากว่า 5 ปีในภาพยนตร์เรื่องนี้ เพื่อสวมบทบาทเป็นหนึ่งในศิลปินที่ยอดเยี่ยมที่สุด และถือเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาสวมบทบาทเป็นบ๊อบดีเลนนะคะ และหนึ่งเซอร์ไพรส์อีกอย่างของเวที SAG Awards ปีนี้ค่ะ คือการคว้ารางวัลใหญ่ของ Conclave ค่ะ ภาพยนตร์สืบสวนเบื้องหลังการแต่งตั้งพระสันตะปาปา ที่ชนะรางวัลทีมนักแสดงภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ซึ่งถือเป็นรางวัลสูงสุดของเวที SAG Awards ไปได้สำเร็จค่ะ ส่วนรางวัลอื่นๆ ผลก็เป็นไปตามคาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมที่ตกเป็นของรุ่นใหญ่เดมีมัวร์ค่ะ จาก The Substance เช่นเดียวกับรางวัลนักแสดงสมทบชายคิรัน โคลกินค่ะ ซึ่งกวาดรางวัลมาแล้วหลายเวทีในปีนี้ นอกจากนี้ยังมีโซอี้ซาลดาน่าค่ะ จากเอมิเลียเปเรสนะคะ ที่ฝ่ากระแสแอนตี้ภาพยนตร์ กลับมาคว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมได้สำเร็จนะคะ นี่แหละค่ะโซอีซาลดาน่านะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า เธอจะคว้าสมทบหญิงยอดเยี่ยมเวทีออสการ์ได้หรือเปล่า และนำหญิงเนี่ยจะสามารถฝ่ากระแสแอนตี้ได้ไหม ซึ่งการชนะในเวทีรางวัลของสมาคมนักแสดงแห่งสหรัฐอเมริกานะคะ นอกจากจะถือว่าได้การยอมรับจากคนวงการเดียวกันแล้ว ยังเพิ่มโอกาสให้หนังมีสิทธิ์ลุ้นในเวทีออสการ์มากขึ้นค่ะ โดยสถิติย้อนหลัง 3 ปีสุด ผู้ชนะรางวัลทีมนักแสดงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในเวที SAG Awards จะชนะสาขารางวัลสูงสุดอย่าง Best Picture ในเวทีออสการ์เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Oppenheimer ปี 2023 Everything Everywhere All at Once ค่ะ ปี 2022 และ Coda ปี 2021 ค่ะ